บะ 4 ประตูราคาไม่แพงบอกเลยคันนี้ขายถูกมากเพียง 469,000 บาท Colorado 2.5 LT Z71 ปี 2019 แท้ไมล์แท้ 16,000 กิโลเมตร สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ วันนี้นัดมีรถ 4 ประตูนะครับ ราคาไม่แพงปีใหม่ๆ ไม่ได้น้อยมาแนะนำกันเลยนะครับ วันนี้เป็นรถคันนี้เลยนะครับ New Chevrolet Colorado นะครับ รุ่น 4 ประตู 2.5 LT Z71 นะครับ เป็นรถปี 2019 แท้นะครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดารุ่นยกสูงนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากนะครับลูกค้าปี 2019 แท้นะครับ เลขไมล์เพียง 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ เราขายถูกมากนะครับ คันนี้เพียง 469,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ คุ้มจริงนะครับ รถคันนี้ยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะครับ ถึงปี 2022 เลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ สามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนเลยนะครับ ออกง่ายจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับที่นี่ ซื้อรถที่นี่นะครับ เรามีใบรับประกันนะครับ การันตีตัวถังโครงสร้างของรถนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ออปชั่นของเจ้า New Chevrolet Colorado นะครับ รุ่น 4 ประตู 2.5 Z71 นั้น คันนี้นะครับว่าเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่ารุ่น 2.5 LT Z71 นะครับได้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะครับโคโลราโดสีดำเลยนะครับ ด้านกระจังหน้าของเขานะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับตกแต่งด้วยนะครับพลาสติกสีดำนะครับตรงกันชนด้านล่างนะครับสวยจริงนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมระบบไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะครับ ส่วนระบบไฟหน้านะครับของเขาเป็นไฟหน้านะครับแบบ multi-reflector นะครับหลอดไฟนะครับแบบฮาโลเจนนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับซุ้มล้อนะครับทั้ง4ล้อนะครับตกแต่งด้วยคิ้วซุ้มล้อสีดำนะครับแบบดุๆเลยนะครับคันนี้สายลุยเลยนะครับ ถัดมานะครับด้านล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กแต่งนะครับขอบ18 TE 37นะครับมาพร้อมยางนะครับ265 60 R18 เลยนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับตรงกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ยังไม่พับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ด้านประตูคู่หน้านะครับมีโลโก้นะครับโคโลราโดนะครับแบบโครเมียมเลยนะครับ ด้านล่างนะครับตกแต่งด้วยบันไดนะครับบันไดด้านล่างนะครับสีดำซ้ายขวาเลยนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับตรงมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับด้าน ข้างนะครับตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะครับ ส่วนล้อหลังนะครับเป็นระบบเบรกดำนะครับรุ่นนี้นะครับ Max TE 37นะครับสวยๆขอบ18นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับตกแต่งด้วยกันชนหลังนะครับ ฝาท้ายนะครับมือเปิดนะครับเป็นสีดำนะครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมโลโก้นะครับ Duramax ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ Duramax นะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ 2.5 นะครับ แล้วก็โลโก้นะครับโคโลราโดนะครับแบบโครเมียมเลยนะครับฝั่งขวามือนะครับจะมีโลโก้นะครับคำว่า LT แบบโครเมียมนะครับเป็นรุ่น LT นะครับ ด้านหลังนะครับตกแต่งด้วยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับจากศูนย์เลยนะครับ คันนี้สวยมากนะครับรถปี 2019 แท้นะครับเลขไมล์น้อยด้วยนะครับลูกค้าวิ่งมาเพียง 16,000 กิโลเมตรนะครับแถมรถนะครับอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะครับถึงปี 2022 เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้เป็นรถกระบะ 4 ประตูด้วยนะครับขายเพียง 469,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้นะครับรีบเลยนะครับบอกเลยนะครับคุ้มจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นด้านในตัวรถกันต่อนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เริ่มจากเบาะนะครับคันนี้มีการหุ้มเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ สีฟ้าเลยนะครับ ภายในกว้างมากๆนะครับสำหรับ New Shape Colorado 4 ประตูคันนี้นะครับ รถเดิมนะครับ มีใบรับประกันการตรวจสภาพตัวถังโครงสร้างเลยนะครับ การันตีรถของเรานะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมานะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับลูกค้า คันนี้นะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 16,794 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะครับสำหรับ New Shape นะครับ ระบบถุงลมนิรภัยนะครับ คันนี้มี 2 ใบนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับ ด้านหน้าจอนะครับ เครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะครับ รองรับวิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถัดมานะครับด้านล่างนะครับ ระบบแอร์ของเขานะครับ เป็นแอร์ปรับนะครับ แบบธรรมดานะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีปุ่มกดนะครับ ตัวควบคุมนะครับ การลื่นไถลนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมความเร็วนะครับ ขณะลงทางลาดชันนะครับ ถัดมานะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ Duramax นะครับ 2.5 ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของเขาเลยนะครับสำหรับ New Shape คันนี้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ตลอดนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสด ไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ของเราบริการลูกค้าเต็มที่นะครับ เรื่องรถเราจริงจัง เรื่องบริการเราจริงใจนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ 4 ประตูนะครับ New Shape Colorado คันนี้นะครับ รุ่น 2.5 LT Z71 นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ของเราเปิดตลาดรถกลางคืนนะครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับนัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นัดลาไปก่อน และพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ